สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมศิลป์ พเนจรนะครับ วันนี้จะมาทำบุญปล่อยนกครับผม อันนี้เป็นนกกวักที่ได้จากคุณไก่วันนั้นครับ ก็จะปล่อยครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัวเล็ก นี่เลี้ยงกันก็ 2 ปีได้เลยครับ 2 ปี ก็จะปล่อยครับ ดูเล็บครับ ครับ ไป